เรียนท่านที่รัก ยุคทองใหม่ของไกอามาถึงแล้ว และเราจะแบ่งปันข่าวดีนี้กับคุณ เพียงการมีส่วนร่วมของคุณ ทุกอย่างก็จะกลายเป็นความจริง สิ่งที่คุณต้องทำตอนนี้ คือสร้างความตระหนักรู้ โดยมองผ่านดวงตาแห่งความรัก ในการบรรลุสภาวะจิตสำนึกที่สูงขึ้นนี้ เพียงเปิดใจและมองหาแสงสว่าง โลกของคุณกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว จิตสำนึกของคุณกำลังถูกตรวจสอบอย่างตั้งใจ พอแล้วกับการรอคอย การเปลี่ยนแปลงที่คุณแสวงหา ไม่ใช่สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต มันเกิดขึ้นแล้ว ได้จัดส่งเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่คุณต้องมีคือการเปลี่ยนแปลงในมุมมองของคุณ เพียงเพิ่มความตระหนักรู้ และสัมผัสถึงวงจรเวียงกลับของพลังงานแห่งความรัก ที่เชื่อมโยงคุณกับระดับที่สูงขึ้น การปลุกจิตสำนึกหมายความว่าอย่างไร หลายคนไม่รู้ว่ากำลังทำ กำลังคิด หรือรู้สึกอะไรอยู่ จึงมักขัดแย้งในตัวเองเสมอ การกระทำใช้เส้นทางหนึ่ง การคิดใช้อีกเส้นทางหนึ่ง และความรู้สึกไปอีกทางหนึ่ง พวกมันยังคงสลายตัว แตกเป็นเสี่ยงๆมากขึ้นเรื่อยๆ การเฝ้าระวังร่างกายของคุณเป็นขั้นตอนแรกในการปลุกจิตสำนึก ค่อยๆตระหนักรู้ทุกอิริยาบถของการกระทำ เมื่อคุณมีสติมากขึ้น ปาฏิหาริย์ก็จะเกิดขึ้น ร่างกายจะผ่อนคลาย ปรับให้เข้ากับตัวเองมากขึ้น และสงบลึก เริ่มแผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย เช่นเดียวกับเสียงเพลงที่ไพเราะ ที่ขับขานอยู่ข้างใน สิ่งเดียวที่คุณต้องเรียนรู้ คือการดูทุกอย่าง จับตาดูทุกสิ่ง ที่คุณทำอย่างใกล้ชิด จับตาดูทุกความคิดที่เข้ามาในหัวของคุณ จับตาดูความปรารถนาใดที่คุณยึดไว้ แม้แต่ท่าทางเล็กๆน้อยๆ เช่น การเดิน การพูด การรับประทานอาหาร อาบน้ำ ก็ควรสังเกตด้วย จับตาดูทุกสิ่งต่อไป และเมื่อคุณสังเกต ความชัดเจนก็ปรากฏขึ้น คุณปรับปรุงพระคุณของคุณ เพราะพลังงานที่เริ่มพูดพร่ำกำลังเคลื่อนเข้าด้านใน และกลายเป็นความตื่นตัว มันคือพลังงานเดียวกัน ความคิดที่พูดพล่อยของคุณ พูดคุยน้อยลงเมื่อคุณดู จิตจะว่างลง เมื่อพลังงานถูกใส่เข้าไป ในความตื่นตัวมากขึ้น ความคิดจะเริ่มรีบผอมลง พวกเขาเริ่มลดน้ำหนัก จะเริ่มตายอย่างช้าๆ และสม่ำเสมอ ความชัดเจนปรากฏขึ้น เมื่อความคิดเริ่มตาย ตอนนี้จิตใจของคุณได้กลายเป็นกระจกเงาแล้ว เป็นสภาวะของจิตใจ เมื่อจิตใจสอดคล้องกับมิติที่ห้า ทำให้มองเห็นความเป็นไปได้ทั้งหมด รู้สึกถึงอารมณ์ของทุกคน ปรับปรุงประสบการณ์ชีวิตอย่างมาก และบรรลุการตระหนักรู้ในตัวเอง ขั้นตอนที่สำคัญที่สุดในกระบวนการสู่สวรรค์คือ การปลุกจิตสำนึกของคุณ เมื่อจิตสำนึกตื่นขึ้นสู่ระดับที่สูงขึ้น คำแนะนำจากสวรรค์จะดึงดูดให้คุณบรรลุเป้าหมายทั้งหมด และแสดงความปรารถนาทั้งหมดของคุณ คุณเป็นผู้ร่วมสร้างความเป็นจริงของคุณ คุณแต่ละคนมีส่วนสำคัญในการนำยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงมาสู่ยุคใหม่ คุณมาถูกทางแล้ว เพราะคุณเป็นส่วนหนึ่งของยุคใหม่นี้ เป็นยุคทองของการผจญภัย เวทมนต์ และการค้นพบ ถึงเวลาที่คุณจะตระหนักถึงพลังส่วนตัวและตื่นขึ้น สู่สภาวะจิตสำนึกที่สูงขึ้นนี้ จะรออีกทำไม มาเริ่มต้นผจญภัยด้วยกัน เราอยู่ที่นี่เพื่อสนับสนุนกระบวนการสู่สวรรค์ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งผ่านการให้ความรู้เกี่ยวกับมิติต่างๆรอบตัวคุณ เราคือสหพันธ์กาแล็กซี่ เราส่งกำลังใจให้คุณรู้ว่าคำสัญญาแห่งแสงสว่างและความรักจะเติมเต็มท้องฟ้าเหล่านี้ คุณเป็นส่วนหนึ่งของวิญญาณมากมาย ที่ขึ้นสู่สวรรค์เมื่อนานมาแล้ว และตอนนี้ได้กลับมาช่วยเหลือพี่น้องที่เหลือของคุณแล้ว มั่นใจได้ว่าผู้ที่ชี้นำสู่สวรรค์นี้ จากมิติที่สูงกว่ากำลังสังเกตดูทุกขั้นตอนตลอดทาง เรายินดีที่จะสามารถแบ่งปันความคิดของเรากับคุณ ถึงเวลาที่คุณต้องตื่น เป็นเวลาที่คุณจะได้ตระหนักรู้ถึงตัวตนของคุณ และตัวตนที่แท้จริงของคุณ ในฐานะสายพันธุ์ โลกของคุณกำลังจะผ่านการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ แต่คราวนี้จะแตกต่างออกไป เนื่องจากมีสิ่งมีชีวิตมากมายที่ช่วยเหลือคุณในการขึ้นสู่สวรรค์ มันไม่ขึ้นอยู่กับมนุษย์โลกกับการต่อสู้ แต่เราทุกคนที่อยู่นอกโลกได้วางโล่ไว้รอบโลกนี้ คุณกำลังอยู่ในช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในจิตสำนึก ขณะที่คุณเปลี่ยนจากการตระหนักรู้ของมนุษย์ในมิติที่สามที่จำกัด ไปสู่สิ่งมีชีวิต แสงสว่างแห่งความรัก และความสุขที่ไร้เงื่อนไข คลื่นแห่งสันติภาพ ความเจริญรุ่งเรือง และการรักษากำลังเคลื่อนไปทั่วโลกของคุณ รู้สึกว่าร่างกายของคุณผ่อนคลาย ในขณะที่เสียงเพลงที่สั่นสะเทือนอย่างแผ่วเบาพัดผ่านตัวคุณด้วยเสียงที่ผ่อนคลายอย่างล้ำลึก เพลงกล่อมเด็กของโลกใหม่ ช่วยให้คุณได้พักผ่อนอย่างแท้จริง ขณะที่ต้องเดินทางภายในอันทรงพลัง พระเจ้าอวยพรทุกคน